สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะอัปเดตนะคะ อัปเดตให้ดู ดูลูกมัน ดูลูกฝรั่งของเรานะคะ ที่ไร่วรรณชานะคะ นี่ เราทำออกมาแบบ ลูกนี้น่าจะ7 ขีดได้นะคะ อันอย่างเงี้ยมันลายมันตั้งแต่เล็กๆ แล้วตั้งใจเอาไว้นะคะ ไม่ต้องกลัว กรอบหวานแน่นอนนะคะ รสชาติของมัน นี่ ตอนนี้ราคาก็ส่งอยู่ที่20นะคะ20 บาท นี่เลยดูได้ดูได้ดูได้ อันนี้ไม่สะท้อนแสงแดด อันนี้ ดู อันนี้ประมาณ 7-8 ขีดนะคะ ลูกนี้ ลูกนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่กรอบไม่หวาน รสชาติที่ไร่ของเราอะจะเป็นรสชาติที่ตลาดต้องการมากที่สุดในตอนนี้นะคะ ไม่พอขายนะคะ แบบว่าแย่งกัน <laughs> ไม่พอขายนะคะ เราจะทำให้ได้ออเดอร์ประมาณวันละ50ถุงก็คือวันละ500โลพอ ถ้าเยอะกว่านั้นก็ดีนะคะ คือความฝันของเรา ต้องทำให้ได้วันละ500โลนะคะ แต่เราปลูกอยู่เนี่ยมัน 2,000 กว่าต้น แต่เราจะเสริมเข้าไปให้มันได้เกือบ 3,000 ต้นนั่นแหละ จะเอาไส้แดงมาลงด้วย จะปลูกให้มันเป็น1.50 เมตรให้หมดเลยนะคะ แต่มันก็จะรักษายากอีตรงที่ว่าถ้ามันทึบไปอ่ะ แมลงมันก็จะเข้าไปอยู่ในนั้น แต่ไม่เป็นไร เราเก่งอยู่แล้วนะคะ เรารู้ว่าจะทำยังไงถึงจะไม่มีแมลงหรือว่าเพี้ยไฟลายแดง เพี้ยไฟลายแดง เพี้ยหอยเพี้ยแป้งอยู่ในนั้น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโรคลา โรคลาใบจุดหรือสนิมอะไรเงี้ย มันจะเป็นหยิกเป็นงอ เรารู้หมดแล้วนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องฉีดยาบ่อยด้วยนะคะ เห็นเราฉีดอะเราฉีดฮอร์โมนเขาก็จะว่าเราฉีดยาฆ่าแมลงเขาไม่รู้ไง เราไม่ได้ไปประกาศบอกใครว่าวันนี้ละฉันฉีดเป็นฮอร์โมนนะ บางทียาเรามาไม่ถึงไงละสั่งลาซาด้าแล้วมันยังมาไม่ถึงเราก็สั่งอะแล้วก็ฉีดตัวนี้ไปก่อน ฉีดฮอร์โมน ฉีดยากันหนาวให้ทัวอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเห็นลูกไหมรดน้ำไงเป็นขี้โคลนหมดเลย เป็นขี้โคลนหมดเลย นี่ขนาดลูกมันไม่สมบูรณ์นะ เราตั้งใจห่อไว้เห็นไหม มันก็ขาวขาวมาก เราใช้น้ำส้มควันไม้ที่ได้จากการเผาถ่านนะคะ แน่นอน เวอร์วังอลังการ ถ้าไม่เวอร์ไม่วังอลังการก็ไม่ใช่ไร่วานาชานะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะคะ ช่องชุติกาชาแนล แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่องฉันรักพ่อหลวงร9เครื่องโทรศัพท์เครื่องหนึ่งของเราอะช่องฉันรักพ่อหลวงร9อะโทรศัพท์มันมีปัญหาก็เลยไม่ได้ลง เราจะมาลงช่องโชติกาชาแนลแทนนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็เราจะ cover เพลงเราก็จะเอาลงช่องนี้แหละไม่ลงช่องนี้แล้วก็เราจะเอาลงช่องชลักของร9นะคะมันเป็นทั้งสองช่องของเรานะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ